ยินดีด้วยจ้า มิล่า Kamikaze สละโสด แฟนหนุ่มรูปหล่อขอแต่งงานบนเรือยอชต์ต้องบอกเลยว่าเป็นนักร้องสาวขวัญใจวัยรุ่นอีกคนเลยก็ว่าได้สำหรับจามิล่าพันพินิจหรือที่หลายคนรู้จักกันดีในนามมิล่า Kamikaze เจ้าของเพลงดังที่หลายคนติดหูนั่นก็คือ ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ และล่าสุดก็มีข่าวดีแล้วจ้า เมื่อทาง ไอ จี ส่วนตัวของมิล่าได้มีการโพสต์ภาพขณะที่แฟนหนุ่มขอเซอร์ไพรส์แต่งงานบนเรือยอชต์ท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติก ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า Yesterday the man of my dreams asked me to marry him and I say yes. Thank you for everything you've done for me. Can't wait to be your wife. Hashtag Mila say yes. หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย อาทิเช่น หวาย Kamikaze ใบเตยอาสยาม ฝ้ายแอมไฟ โต้งทูพี รวมถึงชาวเน็ตและแฟนคลับต่างๆอีกด้วย